323 วัด 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และคณะสงฆ์ 2,000 กว่าวัดทั่วประเทศในโอกาสนี้ เรียนเชิญครับ
วันนี้เป็นวันมหามงคล ที่โยมได้เห็นพระคุณเจ้าผู้เจริญ 2,000 กว่าวัดทั่วประเทศ ได้เมตตาเดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญให้กับโยม ถือว่าเป็นทัศนานุตริยะ คือการได้เห็นอันประเสริฐ และเป็นบุญญาลาภของโยมทั้งหลาย ที่จะได้สร้างบุญใหญ่กับทักขิไณยบุคคล เชกเช่นกับพระเดชพระคุณ ผู้เป็นอายุของพระพุทธศาสนา แม้ในยามนี้จะเกิดความผันผวนทางด้านเศรษฐกิจ ทำให้การแสวงหาปัจจัยทำได้ยากลำบาก แต่โยมก็ไม่หวั่นไหว ยังคงตั้งใจที่จะสร้างบุญบารมีอย่างเต็มที่เต็มกำลังต่อไป โยมทั้งหลาย มีความปลื้มปิติใจทุกครั้ง ที่จะได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม แด่พระคุณเจ้าผู้เจริญ ขออานิสงส์แห่งบุญในครั้งนี้ ดลบันดาลให้โยมทั้งหลายมีความสุขความเจริญ ให้ร่ำรวยเป็นอัศจรรย์ ให้สมปรารถนามีดวงตาเห็นธรรม ในการปัจจุบันนี้เถิด บัดนี้ ถึงเวลาอันเป็นอุดมมงคล ขออัญเชิญภูมิเทวา ผู้สิงสถิตณเนินดินโขดหิน และพื้นดิน ลุกขเทวา ณพฤกษาใด อากาศเทวัน อันสถิตณพิมานในนภาอากาศ ขออัญเชิญปวงเทพยดาทุกชั้นฟ้าสวงสวรรค์ อันประกอบด้วย ท้าวมหาราชทั้งสี่ อธิบดีแห่งจาตุมหาราชิกาเทวภูมิ สมเด็จพระอมรินทราเทวาธิราช จอมเทพแห่งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ สมเด็จท้าวสุยามาเทวาธิราช อธิบดีแห่งยามาเทวภูมิ สมเด็จท้าวสันตดุสิตเทวาธิราช อธิบดีแห่งดุสิตาเทวภูมิ สมเด็จท้าวสุนิมมิตเทวาธิราช อธิบดีแห่งนิมมานรดีเทวภูมิ สมเด็จท้าวปรนิมมิตวสวัตตีเทวาธิราช อธิบดีแห่ง อธิบดีแห่งปรนิมมิตวสวัตตีเทวภูมิ อีกทั้งรูปพรหม16 ชั้น อันประกอบด้วย รูปพรหมปาริสัชชา ปุโรหิตา มหาพรหมา ปริตตาภา อัปมานาภา อภัสรา ปริตตสุภา อัปมานสุภา สุภกินหา เวหัพพลา อสัญญีสัตตา อวิหาสุทธาวาส อตัปปาสุทธาวาส สุทัสสาสุทธาวาส สุทัสสีสุทธาวาส และอากานิฏฐสุทธาวาส พร้อมทั้งอรูปภพสี่ชั้น อันประกอบด้วย อรูปภพอากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะ อกินจัญญายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะ ขอเหล่ารูปภพและอรูปภพทั้งหลาย ปวงเทพยดาทุกชั้นฟ้าสูงสวรรค์ พลันมาประชุมพร้อมเพรียงกัน เพื่อร่วมอนุโมทนาบุญ ในมหากุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย จะได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรม แด่พระคุณเจ้าผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศในการบัดนี้ ต่อจากนี้ไปขอเรียนเชิญเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่าน น้อมนำเครื่องไทยธรรมขึ้นมา ประคองใจไว้ณศูนย์กลางกายสารที่เจ็ด แล้วตั้งใจกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ตามข้าพเจ้าโดยพร้อมเพรียงกัน
หันธรรมยังพุทธสาภะคะวะโต ปุพพภาคณมการัง กะโรมาเซ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
จตุปัจจยาทีนิ
จตุปัจจยาทีนิ
สัปปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆสะ
ภิกขุสังฆสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
จตุปัจจยาทีนิ
จตุปัจจยาทีนิ
สัปปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
จตุปัจจัยไทยธรรม
จตุปัจจัยไทยธรรม
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
จตุปัจจัยไทยธรรม
จตุปัจจัยไทยธรรม
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
และในโอกาสนี้หลวงพ่อทัตตชีโว พร้อมด้วยผู้แทนคณะสงฆ์วัดพระธรรมกาย จะได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรม ถวายแด่คณะสงฆ์ 323 วัด 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ขอเชิญทุกท่านประนมมือขึ้น เพื่อตั้งจิตอนุโมทนาโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ สาธุ สาธุ เรียนเชิญสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ สาธุ สาธุ สา ธุ และเมื่อถวายจตุปัจจัยไทยธรรมเสร็จแล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านได้กลับมานั่งยังที่เดิมของเรานะครับ ซึ่งอีกสักครู่หลวงพ่อทัตตชีโวจะได้กล่าวขอบคุณพระมหาเถระทุกรูปที่เดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญให้แก่สาธุชนทุกท่าน หลังจากนั้นคณะสงฆ์จะให้พรเป็นลำดับต่อไปครับ
อะไรนะ นี่ เนี่ย ยังไงก็ต้องเอาอันนี้ด้วยนะ กราบแทบเท้า เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถระสมาคม เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพน วิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร ประธานคณะกรรมการ ฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ ของมหาเถระสมาคม ประธานสำนักงานกำกับดูแล พระธรรมทูตไปต่างประเทศ ประธานคณะกรรมการ อบรมประชาชนกลาง ผู้เป็นประธาน กระผมกราบขอโอกาส ขออนุญาต กล่าวขอบพระคุณ พระมหาเถระ พระเถรานุเถระ พระสังฆาธิการ และเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป วันนี้ กระผมรู้สึก ปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่พระเดชพระคุณทุกๆรูป ได้เมตตามาเป็นเกียรติในพิธีมุทิตาสักการะ ปริญญาธรรม9ประโยค และได้สละเวลาอันมีค่า มาเป็นเนื้อนาบุญในพิธีถวายไทยธรรม 2,000 กว่าวัดทั่วประเทศ พร้อมกันนี้ ได้จัดให้มีพิธีถวายพัดรอง มอบโล่เกียรติยศ และทุนการศึกษา แก่สำนักเรียนบาลีดีเด่น เพื่อเป็นกำลังใจแก่พระภิกษุสามเณร <coughs> ผู้เป็นอายุของพระพุทธศาสนา นอกจากนี้ ยังได้ถวายกำลังใจ และปัจจัยสี่ช่วยเหลือพระภิกษุ ที่หยัดสู้อยู่ใน4จังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมทั้งมอบแรงใจ ให้ทุนหนุนครูใต้ ในยามที่พระพุทธศาสนามีภัย ในขณะนี้ ภัยพระพุทธศาสนา ได้รุกรานใกล้ตัวเข้ามาแล้ว อาจมีผลกระทบต่อพระภิกษุสงฆ์ และวัดวาอารามต่างๆทั่วประเทศ ซึ่งอาจทำให้ พระพุทธศาสนาสั่นคลอนได้ หากเราพากันวางเฉย ยิ่งมีการ ผลักดัน ให้เกิดมาตรการต่างๆนอกพระธรรมวินัย ก็ยิ่งนับวันจะทำให้ พระพุทธศาสนาอ่อนแอลง และอาจเรียวลงได้ในที่สุด ดังนั้น เราชาวพุทธ <coughs> จะนิ่งนอนใจไม่ได้ เรื่องนี้เป็นภัยใหญ่หลวงของพระพุทธศาสนา ซึ่งพุทธบริษัททั้งสี่ ไม่ควรวางอุเบกขา ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัว ให้วางอุเบกขา แต่เรื่องพระศาสนา ให้เอาอุเบกขาวาง เราต้องรู้เท่าทัน เตือนตัวในการปกป้องผองภัย พิทักษ์รักษาพระพุทธศาสนา ไม่เช่นนั้น เราจะถูกคุกคามอย่างหนัก จนไม่สามารถ แก้ไขอะไรได้ทันท่วงที แล้วอันตราย ก็จะเกิดกับพระพุทธศาสนา อย่างเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้น ถึงเวลาแล้ว ที่เราชาวพุทธ ต้องเข้มแข็ง และรวมพลังให้เป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว ตื่นตัว พร้อมใจกันฟื้นฟู กอบกู้พระพุทธศาสนา ในยามที่โลกต้องการ ท้ายที่สุดนี้ ขอแสดงความยินดี กับมหาปริญญาประโยค 9ทุกๆรูป และขออนุโมทนาบุญ กับท่านเจ้าสำนักเรียน ตลอดจน ผู้ให้การสนับสนุนทุกทุกท่าน ทุกทุกฝ่าย ทุกทุกแผนก หากจะมีสิ่งหนึ่งประการใด ที่บกพร่อง ผิดพลาดไป <coughs> กระผมกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะได้รับความเมตตา รวมทั้งคำแนะนำ จากพระเดชพระคุณทุกๆรูป ขอกราบแทบเท้า ขอบพระคุณ ด้วยความเคารพอย่างสูง มาณโอกาสนี้
สาธุ
กราบขอบพระคุณครับ
กราบอาราธนาพระภิกษุปริญญาธรรม9ประโยคตั้งพัด เพื่อให้พรแก่สาธุชนขอกราบอาราธนาครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตติตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย
วิวัชชั
วิวัน
นตุสัพพะโร
ตุสัมภโร
โค วินั
วินาส
ส ตุมา
ตุมาเต
ภ
ภ
วัตวันต
วันต
รายโย
รายโย
สุขี
สุขี ทีกายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัมภะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที กายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัมภะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที กายุโกภวะอภิวาทนาสี ลิสเน จังวุธาปัจจายโนจัตตารโอ ธรรม วา ทันติอายุวันโน สุขัง พ ลัง
สาธุ เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบพระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการและคณะสงฆ์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ขณะนี้พิธีได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ ขอเชิญสาธุชนทุกท่านหันหน้าเข้าหาแนวกลาง พนมมือขึ้น เพื่อส่งคณะพระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ และพระภิกษุมหาปริญญาธรรม 9 ประโยคในโอกาสนี้ครับ